เออ ถ่ายวิดีโอน้ำถ่าย
อิโก ปัจจตังเวทิตาโพวินโย
เจ้าเดี๋ยวยังไง
หิ ติสุปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ความจำเต็ม
อุ ชุปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปัน วะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสายุ นิอัฏฐาปุริสามบุคลาเอสะภะคะวะโต วะกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย ขินายโยอัญชลิการณิโยอนุตตรังปุญ เกตังโลกัสสติติปิโสภะคะวะอะระหังสัม
มาสัม
พุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต กวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัต เทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติสวะ โตภะคะวะตาธัมโม
เวลาไปยืนบ้องนั่นแล้วก็ทายมาหาพ่อกับแม่น้ำ
สันทิฏฐิโกอากาลิโก อิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตา วินโยเยติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปัน วะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสายุคาน ปุริสาบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสัง อาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโย ชริการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
ก็ยุติการสวดมนต์ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ
พระคุณเจ้านิมนต์เข้ามาข้างในเลยนะครับนะสำหรับพระเถระนิมนต์ขึ้นบนอาสน์สงฆ์เลยนะครับ
อาจารย์สุนันท์มานี่ด่วนเลยอาจารย์สุนันท์มานี่ก่อน
นะ
อานิมนต์พระคุณเจ้านะครับนิมนต์ขึ้นข้างบนครับนิมนต์ครับ นิมนต์อาจารย์ก่อนผู้มีอายุการพรรษา เป็นพระเถระแล้วนิมนต์ขึ้นข้างบนก่อนครับนิมนต์ครับ นิมนต์นิมนต์ครับ อาจารย์ถนอมขึ้นมาทีโลก นิมนต์ครับพระคุณเจ้านิมนต์ขึ้นข้างบนก่อนทั้งสองฝั่งเลย ผู้มีอายุการพรรษาเป็นพระเถระแล้วนิมนต์นะครับ อาจจะได้ ให้พื้นที่กับญาติโยมด้วย ส่วนผู้ที่ถึงมาถึงแล้วก็เจริญสมาธิรอนะเจริญสมาธิ อานิมนต์นะครับพระคุณเจ้า
พระครูนิมนต์
ครับเถระแล้วนิมนต์อาจารย์ไพรัตน์ขึ้น ผลขึ้นไปบนอาสนะขึ้นไปอีก มันจะได้เปิดพื้นที่ตรงนี้อาจารย์เอ๋ขึ้นไป พระ นวกะมัชฌิมะก็จะได้ขึ้นมานะครับนิมนต์ ขยับไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า น้ำอย่าเพิ่งคุณหมอรอก่อนแป๊บหนึ่ง ญาติโยมเข้ามาไม่ได้ก็นั่งอยู่รอบๆข้างเด้อ ผู้ที่ได้ที่นั่งแล้วก็เจริญสมาธิ พัดลมพัดลมตัวนอกเนี่ยน่าจะเอาเข้ามาตั้งข้างในเพื่อพระคุณเจ้าจะได้เย็น วันนี้ทั้งพระทั้งพระคุณเจ้าญาติโยมด้วยก็จำนวนมากอยู่ นิมนต์นะครับตรงไหนมันว่างขึ้นไปเลยนะครับ นิมนต์ครับนิมนต์ นิมนต์นิมนต์ อนุโมทนาสาธุกับทุกฝ่าย เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คนขวาวด้วย ครูบาอาจารย์ทุกถิ่นทุกที่นะครับที่มาเป็นเนื้อนาบุญเป็นขวัญเป็นกำลังใจ ให้กับญาติโยมแล้วก็ เป็นสิริมงคลกับผู้คนผู้ ที่มีศรัทธาได้พบได้เห็น มหาสถูปสามจี ก็เลยกลายเป็นสถานที่ ที่สำคัญ เกิดเป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมานะครับนิมนต์พระคุณเจ้านะครับนิมนต์ขึ้นไปอีกนะครับขึ้นไปอีกไปโยมบ่มีบนนางโยมบ่มีบนนางอาสนะเจ้าของปูเลยเอาศาสตร์ออกก็ได้เพราะต้องล่อศาสตร์ขยับขึ้นไปอีกเพราะโยมบ่มีบนอยู่แล้วเสือน่าจะออกไปเผื่อญาติโยมในนั่งข้างนอกไปเอาออกไปซะเออเลยไปเออเลยไปพระเขานั่งอาสนะเพื่อมันจะญาติ